สวัสดีครับ ผมก็จะมาให้แนวทางในการทำข้อสอบเกี่ยวกับใบขับขี่นะครับ ข้อสอบมี 50 ข้อผ่าน 45 ข้อ ถ้าเราไปสอบใบขับขี่ ผ่าน 45 ข้อ โอเคมาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถขับยานพาหนะได้หรือไม่ ได้นะได้ หากไม่มีอาการเสี่ยงต่อการหมดสติ จากภาพผู้ขับขี่ ควรปฏิบัติอย่างไรจึงจะปลอดภัยที่สุดเนาะ มีคนเดินมีรถเหมือนเป็นเขตอยู่ในเขตชุมชนที่แออัด แน่นอนครับต้องชะลอความเร็ว เมื่ออยู่ในเขตชุมชน เมื่อรถที่ขับตามหลังมาให้สัญญาณขอแซงมารยาทที่ดี เพื่อแสดงการตอบรับว่ายินยอมให้แซงคืออะไร ถ้าเขาจะแซงเราให้สัญญาณมาอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นมารยาทที่ดีเราก็ต้องให้สัญญาณไฟเลี้ยวชิดซ้ายและลดความเร็วลง เพื่อให้เขาแซงไปได้เนาะ โอเค เป็นรูปวัวเหมือนเป็นสัตว์เนาะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เป็นสัตว์ น่าจะมีสัตว์อยู่แถวบริเวณนี้ บริเวณที่เราขับ เขาก็เลยตั้งป้ายเตือนไว้ ก็ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอาจมีสัตว์ข้ามทางเนี่ยข้อนี้เลยครับ การตรวจสอบลมยางข้อใดปลอดภัยที่สุด นี่ไงครับ ทุกครั้งก่อนใช้งานถึงจะปลอดภัยที่สุดเนาะ โอเค ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลี้ยวขวา หักพวงมาลัยมากกว่าการเลี้ยวซ้าย ตีวงเลี้ยวกว้างกว่าการเลี้ยวซ้าย เว้นระยะห่างอย่างน้อย 3 วินาที ตีวงเลี้ยวแคบกว่าการเลี้ยวซ้าย น่าจะเป็นข้อ 4ตีวงเลี้ยวแคบกว่าการเลี้ยวซ้าย ใช่ มากกว่าเลี้ยวซ้าย ให้กว้างกว่าการเลี้ยวซ้าย โอเคครับ ผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ควรขับขี่ยานพาหนะหรือไม่ ควรหลีกเลี่ยงครับ เมื่อพบ ถ้าเราเห็นแบบนี้ก็น่าจะรู้ตามสามัญสำนึกอยู่แล้วเนาะ เป็นแยกข้างหน้าเนาะ แยกไฟแดง ต้องขับรถให้ช้าลง พร้อมที่จะบัตรตามไฟสัญญาณจราจรเนาะ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลี้ยวซ้าย ต่างจากข้อเลี้ยวขวาไงวะ ข้อก่อนหน้า หักพวงมาลัยมากกว่าการเลี้ยวขวา ถูก ต้องเร่งความเร็วเพื่อให้ เข้ากับความเร็ว ที่รถกำลังเลี้ยว ถูก โอเคครับตอบข้อ4บริเวณใดแซงได้นี่ไงบนพื้นที่ที่มีเครื่องหมายจราจรให้แซงได้ มันก็จะเป็นเส้นปะนะถ้ารู้กันอยู่เป็นเส้นปะถ้าเป็นรถสวนกันอ่ะจะเป็นเส้นปะสีเหลืองถ้าเป็นทางไปในทางเดียวกันก็จะเป็นเส้นปะสีขาวนะเข้าใจกันอยู่ ขณะที่ขับรถอยู่นั้นหากมีรถขับตามหลังมาระยะกระชั้นชิดท่านควรปฏิบัติอย่างไร ถ้าเขาจี้ท้ายมันเนาะ เหมือนเขาจะแซงนั่นแหละ ก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วโบกให้รถทางด้านหลังแซงไปเนาะโอเค หลังจาก ภาพไม่โหลด เดี๋ยว เฮ้ยภาพมันไม่โหลดวะ จากภาพรถคันกอไก่ต้องปฏิบัติอย่างไร เฮ้ยมึงโหลดภาพเลยวะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอมันโหลดก่อน อ๋อนี่ไงมาละ จากภาพรถคันกอไก่ต้องปฏิบัติอย่างไรเนาะ คันกอไก่ ต้องปฏิบัติอย่างไร แน่นอนต้องหยุดรถ แล้วให้รถจากทางด้านซ้ายขับผ่านไปก่อนเนาะ ถึงเราจะไปต่อได้ ถูกรถทางตรงนั่นแหละ เราต้องหยุดรถเพื่อให้คันขอไข่ผ่านไปก่อน อันนี้เขาเลี้ยวซ้ายเนาะคอควาย ถูกโอเค ข้อใดไม่ใช่ผลที่เกิดจากการขับรถด้วยความเร็ว ขับด้วยความเร็วไม่ใช่ผล แน่นอนครับสามารถก็คือถ้าไม่ใช่ผลเนาะก็คือหยุดรถได้ทันท่วงที เมื่อพบเครื่องหมายนี้ เหมือนรถแซงกันมาสวนกัน ก็ต้องระมัดระวังลดความเร็วลงถ้าเป็นป้ายเหลืองๆขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนทางมา กรณีรถทั้งสองคันมาถึงพร้อมกันบนทางร่วมทางแยกรถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปก่อนขับผ่านไปได้ก่อน แน่นอนครับคัน B อ่ะรถทางตรงขับผ่านไปได้ก่อน เมื่อท่านขับตามรถบรรทุกเข้าสู่ทางแยก ขับตามรถบรรทุกเข้าสู่ทางแยกคนขับรถบรรทุกให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย ควรปฏิบัติอย่างไร เข้าสู่ทางแยกนะ เขาให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย แซงรถบรรทุกเฉพาะในกรณีที่ไม่มีรถสวน ให้เขาเลี้ยวก่อนถึงเราจะแซงไปได้เนาะโอเค ข้ออื่นดูแปลกๆห้ามแซงรถบรรทุกขณะอยู่ที่ทางแยก เอ้ยข้อ4แปลกๆ โอเคตอบข้อ1ดีกว่า17ถ้าเติมลมยางอ่อนเกินไป จะมีผลขับยางอย่างไรทำให้ดอกยางทั้งสองด้าน ทำให้ดอกยางทั้งด้านข้างทั้งสองสึกหรอ ไอ้ก็เพราะว่านี่ไงตอบข้อ2ถ้าดอกยางตรงกลางจะสึกเร็วกว่าปกติแสดงว่ามันเติมลมยางแข็งเกินไปเนาะถ้าเป็นข้อ4อ่ะแข็งมากๆในขณะขับรถผู้ขับขี่ต้องมีเอกสารใดคู่กับ ใบอนุญาตขับรถแน่นอนครับ สำเนาคู่มือจดทะเบียนรถก็คือสำเนาจากถ้าเป็นรถยนต์ก็เล่มสีฟ้า มอเตอร์ไซค์เล่มเขียวเนาะรู้กันอยู่ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ เนี่ยให้เราหยุดรถหลังเส้นแนวหยุด เนาะเป็นเส้นทึบ สีขาวโอเค เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เหยียบแล้วหินกระเด็นวะ ขับรถให้ช้าลง หินร่วงทางลื่น หินร่วงไม่ใช่น่าจะเป็นข้อนี้ขับรถให้ช้าลงและระวังอาจมีวัสดุผิวหลุดกระเด็น ถัดไป บุคคลใดในข้อต่อไปนี้สามารถขอรับใบอนุญาต ขับรถส่วนบุคคลได้ นี่ไง สามารถขอรับได้ ก็คือไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ในการเลี้ยวซ้ายรถประเภทใดต้องการใช้พื้นที่เลี้ยวมากที่สุดแน่นอนครับรถบัสรถโคตรใหญ่อะรู้กันอยู่ จากภาพผู้ขับขี่ต้องคาดว่าสิ่งใดควรระวัง เหมือนเป็นแยกเนาะแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีรถคันข้างหน้าแล้วก็มีรถบัสอยู่ น่าจะเป็นรถบัสนะรถบัสแทรกจากเลนซ้าย จากรูปในขณะสัญญาณไฟเขียวหากท่าน ต้องการจะเลี้ยวขวาแต่ท่านได้ยินสัญญาณรถดับเพลิงมาทางขวามือของท่านควร จะเลี้ยวขวาแต่เขา รถดับเพลิงแล้วเขาจะตรงไปด้วยเนาะจากรูปเนาะ ง่ายมากรอให้รถดับเพลิงไปก่อนแล้วจึงค่อยเลี้ยวโอเค การเว้นระยะห่างจากด้านข้างรถกับรถที่จอดอยู่อย่างน้อยควรเว้นระยะเท่าใด อย่างน้อยสุดนะควรเว้นระยะเท่าใด การเว้นระยะห่างจากด้านข้างรถกับรถที่จอดอยู่ 1 เมตร เว้นระยะห่างจากด้านข้างรถกับรถที่จอดอยู่ ใช่ เราแทรกจอดเนาะเขาอาจจะเปิดประตูอยู่ วิธียืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกควรทำอย่างไร ยืดอายุการใช้งาน ควรเบรกในระยะการหยุดของรถเนาะที่จะหยุดได้แล้วก็เบรกอย่างนุ่มนวล การปลุกจิตสำนึก ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนควรทำบุคคลใดมากที่สุด ทุกคนนะ บุคคลทุกคน การมองข้ามไหลไปด้านใช้ในกรณี การมองข้ามไหลไปด้านข้างและด้านหลัง ดูด้านข้างแล้วก็ดูด้านหลัง แสดงว่า อาจจะแซงเนาะ ถอยรถ การมองข้ามไหลไปด้านข้างและด้านหลังใช้ในกรณีใด เลี้ยวเข้าซอยก็ไม่น่าใช่ การแซงซ้าย การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเข้าซอย การถอยรถ มีการถอยรถกับแซงซ้ายเหมือนที่มันจะต้องใช้นะ น่าจะแซงซ้ายแหละ หากท่านกำลัง ขับตามหลังคนขี่จักรยาน แต่ท่าน ต้องการเลี้ยวซ้ายควรปฏิบัติอย่าง ชะลอความเร็ว ใช่ การเติมน้ำกลั่นควรอยู่ในระดับ ใดของแบตเตอรี่ ที่กำหนดครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อล้อรถอยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุล เนี่ย พวงมาลัยจะดึงไปด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าไม่สมดุล หลังจากขับรถลุยน้ำ เมื่อเราขึ้นที่แห้งแล้วควรปฏิบัติเช่นไรเป็นอันดับแรก ทดสอบเบรก เดี๋ยวเบรกลื่นไง จากภาพข้อใดต่อไปนี้จอดรถได้อย่างถูกต้อง เฮียจอดเลนสวนใครพาจอดวะ ข้อ1 ข้อ2 ก็ไม่ควรจอดนะ ข้อ2 ข้อ3ครับ จอดได้ถูกต้อง ขณะที่ท่านกำลังรอเพื่อที่จะเคลื่อนรถออกจาก ข้างทาง เพราะเหตุใดท่านต้องระวังรถจักรยานยนต์ เพราะเหตุใด รถจักรยานยนต์เนาะเพราะรถจักรยานยนต์ สังเกตเห็นได้ยากใช่ ยิ่งขับรถเร็วมากสิ่งใดที่จะเกิดเมื่อ ประสบอุบัติเหตุ ยิ่งขับรถเร็วเนาะสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว นี่ครับบาดเจ็บสาหัสหรือตาย จากรูปข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการแซง รถคันหลังไม่สามารถแซงคันหน้าได้ที่มันแซงไม่ได้เพราะเนี่ยเขาตีเส้นไว้ชัดเจนแล้วเนาะเป็นเส้นทึบสีเหลือง การเติมน้ำในถังพักหม้อน้ำควรอยู่ในระดับใด อยู่ในระดับ เกณฑ์สูงต่ำที่กำหนดไว้ข้างถังพักน้ำ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควร ขับรถที่ช้าลงและระวังข้างหน้ามีงานสำรวจทางเนาะ อันนี้มันแคบจากทางด้านขวา ทางแคบลงจากทางด้านขวาก็ นี่ เครื่องหมายนี้ หมายความว่าอย่างไร ทางตรงคือทางเอกซึ่ง คือทางเอก แล้วก็มีทางโทแยกออกไปเนาะ เป็นรูปตัว Y อะ ทางโทแยกทางเอก ทางโทแยกทางเอกด้านซ้ายรูปตัว Y เนี่ยตอบข้อนี้เลยครับ ทางโท แยกทางเอกจากทางด้านซ้ายเนาะรูปตัว Y เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร นะไม่แสดงรูปมึงละ อันนี้ก็ให้ชิดซ้ายหรือขวานะ รถเล็ก ให้รถยนต์ทุกชนิดห้ามรถยนต์ผ่านเข้าไปในเขตติดให้รถยนต์ น่าจะเป็นรถยนต์นะ เขตติดตั้งป้าย หลักการมองและสังเกตสิ่งต่างๆในขณะขับรถ 360 องศารอบๆของผู้ขับขี่เพื่ออะไร360 องศารอบๆเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถสังเกตเห็นอันตรายที่เกิด ทางด้านหลัง มันเอามาบัง ด้านหน้าและด้านหลังรถ ด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังเนี่ยข้อ4ครับ หากพบว่ารถของท่านเกิดท่อน้ำมันรั่วท่านควรทำอย่างไร ไม่ควรขับต่อไปครับ บริเวณทางร่วมทางแยกและมีเครื่องหมายห้ามกลับรถแต่เจ้าพนักงานจราจรอนุญาตให้กลับรถ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เนี่ยทำตามคำสั่งครับ จากการมองไกลไปข้างหน้ามีจุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อสังเกตอันตรายครับ การหมุนพวงมาลัย รถขณะรถจอดอยู่ หมุนพวงมาลัยแบบรถขณะจอดอยู่จะส่งผลอย่างไร ดอกยางสึกเร็วกว่าปกติ เมื่อขับรถในช่วงที่มีการจราจรเคลื่อนตัวช้า ก่อนเปลี่ยนช่องทางการเดินรถควรปฏิบัติอย่างไร แน่นอนครับ เมื่อขับรถในช่วงที่มีจราจรเคลื่อนตัวช้าก่อนเปลี่ยนช่องทางเดินรถควรปฏิบัติอย่างจะเปลี่ยนเบนเลนเนาะ ไม่ใช่ข้อ1ไม่ใช่ ข้อ2ไม่ใช่ บีบแตรและกระพริบไฟไม่ใช่ นี่ครับข้อ4หากท่านตรวจพบว่าท่อน้ำมันเริ่มมีรอยน้ำมันซึมออกมา นี่ครับ ปิดจุบลมมีประโยชน์อย่างไร เรียบร้อยครับ ก็มาดูคะแนนกันว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โหได้47โอเคผ่านครับปิดข้อไหนบ้างมาดูกัน ขณะที่ขับรถอยู่นั้นหากมีรถขับตามหลังมาเนี่ย ลดความเร็ว เพื่อเพิ่มระยะห่างเฮ้ยเดี๋ยว ขณะที่ขับรถ ขับตามหลังมา หากมีรถขับตามหลังมาระยะกระชั้นชิด ลดความเร็วลงโดยเพิ่มระยะห่างจากรถ ด้านหน้าเพื่อให้มีระยะหยุดรถ แล้วเขาบอกหากมีรถขับตามหลังมาอยู่ในระยะกระชั้นชิด มันควรจะใช้ได้ทั้งสองนะจากข้อ2เนี่ย เพราะว่าเราเช็คเราอาจจะแซงซ้ายไงมันอาจจะมีมอเตอร์ไซค์แซงซ้ายมาก็ได้นะ ถอยรถเนี่ยคิดว่าเป็นได้ทั้งสองกรณี เกิดอะไรขึ้นเมื่อล้อรถอยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุล พวงมาลัยจะดึงไปด้านใดด้านหนึ่ง โอเคก็พวงมาลัยเกิดการสั่นโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่ กำลังทดสอบ กำลังสอบใบขับขี่อยู่นะเผื่อได้ความรู้ไปด้วย โอเคครับ